สำหรับคนที่ลงทุนในกองทุนรวมนะครับเราจะได้ยินคำคำหนึ่งก็คือ NAV หรือ Net Asset Value นะครับมูลค่ารวมของกองทุนรวมของเรานะครับที่เราเลือกลงทุน ทีนี้หลายๆคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเราเลือกกองที่มันมีการปันผลเนี่ยมันก็พอจะเห็นเนอะว่าผลตอบแทนนะมันกลับคืนกลับมาสู่เราได้อย่างไรถูกไหมอ่าเราเลือกกองทุนปันผล เราเอาเงินไปลงทุนกับกองทุนเขาเขาก็บริหารจัดการเอาเงินไปลงทุนตามนโยบายที่กำหนด จากนั้นไอ้สินทรัพย์ที่เราเลือกลงทุนไปเนี่ยมันมีดอกมีผลใช่อย่างเช่นมีเงินปันผลเขาก็ปันผลกลับมานะครับหลายคนก็บอกเออเห็นเงินดีนะครับหลายคนก็เลยชอบกองปันผลเพราะว่ามันเห็นตัวเงินกลับมาใช่ไหมทีนี้มันก็มีกองอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่ากองแบบสะสมมูลค่าสะสมมูลค่าเนี่ยระหว่างทางก็ไม่ปันอะไรออกมาเลยนะครับแต่เหลือบไปมองปุ๊บเอ๊ะมันก็มีหลายช่วงเนอะที่มูลค่าของกองทุนของเราเนี่ยนะครับก็คือ NAV เนี่ยเอ๊ะมันสูงขึ้นแฮะมันสูงขึ้นแฮะแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องบอกตรงๆนะว่ามันมีลดลงด้วยเหมือนกันนะนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามูลค่าของทรัพย์สินสุทธิในในกองทุนรวมเนี่ยนะครับมันก็มีการขึ้นลงได้นะครับสมมุติว่าเป็นแบบที่เราลงทุนแล้วมันมีกำไรมันต่อเนื่องแล้วกันนะครับยกตัวอย่างเช่น เราเอาเงินไปลงทุนในกองทุนรวมหุ้นนะครับ ผู้จัดการกองทุนก็จะเอาเงินของทุกๆคนเนี่ย ไปซื้อหุ้นนะเพื่อทำการลงทุนนะฮะสมมุติว่ารวมกันครั้งแรกก่อนนะได้หนึ่งร้อยบาทนึกภาพตามนะหนึ่งร้อยบาทนะครับเขาก็จะเอาเงินของเราหนึ่งร้อยบาทเนี่ยไปซื้อหุ้นตัวนั้นตัวนี้ตัวโน้นตัวนี้ก็คือแปลงเงินสดให้กลายเป็นหุ้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะไม่เอาทั้งหนึ่งร้อยบาทไปซื้อหรอกนะเขาก็ต้องมีเขาเรียกว่าส่วนเผื่อไว้นิดนึงสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเผื่อใครซื้อขายกองทุนแต่นี่อธิบายง่ายๆให้เข้าใจก่อนเอาเงินมารวมกันหนึ่งร้อยนะครับก็เอาหนึ่งร้อยบาทไปซื้อหุ้นผมสมมตินะเอาไปซื้อหุ้นมาห้าสิบตัวเลย นะครับกลายเป็นว่าณจุดเริ่มต้นเงินหนึ่งร้อยบาทที่ร่วมลงทุนกันไป NAV หนึ่งร้อยเห็นไหมก็กลายเป็นหุ้นมูลค่าหนึ่งร้อยเท่ากัน โอเคไหมนี่คือณจุดเริ่มต้น จากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปปรากฏว่าไอ้หุ้นห้าสิบตัวตรงเนี้ยมีบางตัวขึ้นบางตัวลงบางตัวอยู่เฉยๆ สมมุติรวมๆแล้วแล้วกันนะครับว่าหุ้นห้าสิบตัวมูลค่าเปลี่ยนไปจากเดิมหนึ่งร้อย กลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ พอจะเห็นภาพไหมอ่าเพราะฉะนั้นมูลค่าทรัพย์สินมันก็เป็นไงฮะอ่ามันก็สูงขึ้นไง NAV จากเดิมหนึ่งร้อยเนี่ยอาจจะเทียบได้กับสิบบาทใช่ไหมพอมันกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบมันก็กลายเป็นสิบสองบาทอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมฮะอ่านอกจากนั้นมีอะไรอีกหุ้นที่มันลงทุนไปห้าสิบตัวดันมีปันผลซะด้วยสิถูกไหมไม่ใช่แค่มูลค่าเพิ่มหรือลดอย่างเดียวมีเงินปันผลกลับมาด้วยพอมีเงินปันผลกลับมาปุ๊บกองนี้เป็นกองไม่ปันผลผู้จัดการเขาก็เลยเอาตัวปันผลเนี่ยไปลงทุนให้เราต่อเลย พอนึกภาพออกไหมฮะเพราะฉะนั้นจากหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อยที่เป็นหุ้นแล้วก็กลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบพอเอาปันผลไปลงทุนต่อมันอาจจะกลายเป็นหนึ่งร้อยสามสิบผมสมมุตินะฮะก็อาจจะเป็นเปลี่ยนหน่วยละสิบสามบาทแทนจากเดิมที่สิบบาทเห็นไหมฮะว่ามูลค่ามันก็ปรับเพิ่มขึ้นไปแต่ต้องโน้ตไว้ตรงนี้นะว่ามันมีมูลค่าลดลงด้วยเหมือนกันนะครับทีนี้ การที่เขาเอาผลตอบแทนที่เราได้ ไปลงทุนต่อ ไม่จ่ายออกมาให้เราในรูปปันผลเนี่ยนะครับการเอาผลตอบแทนไปลงทุนต่อเขาเรียกว่าการสร้างผลตอบแทนทบต้นถูกไหมอ่าก็เรียกว่าเรามีลูกมันนะฮะลูกของมันออกลูกนะฮะแล้วก็เอาไปออกลูกต่อนึกภาพออกไหมอ่ามันก็กลายเป็นมูลค่าที่มันใหญ่โตขึ้นถ้าเกิดว่าทรัพย์สินนี้เติบโตนะครับเพราะฉะนั้นกองทุนที่เป็นลักษณะของการสะสมมูลค่าก็จะมีการเติบโตของ NAV แบบนี้นะครับจริงๆเนี่ยนะครับในระหว่างทางมันก็จะมีค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการกองทุนด้วยนะครับผมก็อาจจะไม่ได้เล่าตรงนี้แต่ว่าให้เห็นภาพแล้วกันว่าจริงๆต้องหักลบค่าใช้จ่ายต่างๆอะไรต่างๆไปด้วยถึงจะได้เป็นมูลค่าทรัพย์สินสุทธินะครับแล้วก็เป็น NAV ที่มันเป็น net จริงๆนะครับแต่ให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ว่าเมื่อเราลงทุนในกองทุนที่สะสมมูลค่านะครับกองทุนเติบโตมูลค่าก็เพิ่มขึ้นกองทุนมีผลตอบแทนเอาผลตอบแทนไปลงทุนต่อมูลค่าก็ใหญ่ขึ้นแล้วก็ทบต้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็เป็นไอเดียแล้วก็ชวนทำความเข้าใจนะครับเป็นคำถามที่ดีนะครับเพราะว่า เอ่อ NAV เนี่ยมันก็คล้ายๆกับราคาหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราลงทุนในหุ้นนะครับมุมหนึ่งเราก็อยากได้ capital gain ก็คือตัวมูลค่าที่สูงขึ้นกองทุนรวมก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นใครลงทุนแบบสะสมมูลค่านะครับก็จะมีการเติบโตในลักษณะนี้แล้วก็มีข้อดีคือถ้าเราขายทำกำไรในตอนท้ายนะครับกำไรที่เป็นส่วนต่างตรงนี้การลงทุนในแบบบุคคลธรรมดายังไม่เสียภาษีนะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับก็หวังว่าจะทำความเข้าใจในเรื่องของ NAV แล้วก็กองทุนสะสมมูลค่าได้นะครับ